สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยนานาสัตว์โลกกันนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาดูสัตว์เลี้ยงนะคะ ภายในบ้านของคุณครูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปติดตามดูกันเลยค่ะ
ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตะภาพน้ำนะคะ มันจะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เจ้าตัวนี้ชื่อเจ้ายาว เนื่องจากเวลามันยืดคอออกมาคอของมันจะยาวนะคะ ตะภาพน้ำจะมีรูปร่างคล้ายกับเจ้าเต่านะคะ ส่วนเจ้าสองตัวนี้นะคะ คือเต่าบกนะคะ เต่าซูกาต้า เป็นเต่ายักษ์นะคะ สองตัวนี้ชื่อเจ้าเบิ้มกับเจ้าจิ๋วค่ะ ตอนนี้เจ้าเบิ้มกับเจ้าจิ๋วกำลังเดินออกกำลังกายกันนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นไก่แจ้ค่ะ ชื่อเจ้าแจ้ค่ะ ส่วนกรงนี้เป็นนกเลิฟเบิร์ดนะคะ ชื่อเจ้าทองค่ะ ส่วนกรงนี้นะคะ เป็นนกค็อกคาเทล ชื่อเจ้าหงค่ะ มีหงอนด้านบนหัวด้วยนะคะ ส่วนกรงนี้นะคะ เป็นนกซันคอนัวค่ะ มีด้วยกันสองตัวนะคะ ชื่อเจ้าปังปังกับเจ้าเฮงเฮงค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นนกค่ะ บ้านครูยุ้ยเลี้ยงนกไว้หลายชนิดนะคะ นกในกรงนี้จะเป็นนกหงส์หยกค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ คือหมูแคะนะคะ เจ้าตัวนี้ชื่อเจ้าซูชิค่ะ เป็นหมูแคะของบ้านครูยุ้ยนะคะ ส่วนเจ้าสามตัวนี้นะคะ เป็นสุนัขที่ครูยุ้ยเลี้ยงไว้นะคะ ได้แก่เจ้าถุงเงินถุงทองและเจ้าจ่อยค่ะ ตอนนี้สุนัขก็กำลังกินอาหารอยู่เหมือนกันนะคะ อาหารของเจ้าสุนัขคืออาหารเม็ดเหมือนกันนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะคือกระต่ายนะคะ กระต่ายที่บ้านครูยุ้ยมีด้วยกันเจ็ดตัวค่ะ ตอนนี้เจ้ากระต่ายกำลังกินอาหารนะคะ อาหารของเจ้ากระต่ายก็คืออาหารเม็ดนะคะ เป็นยังไงคะ กระต่ายของครูยุ้ยน่ารักไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เห็นสัตว์เลี้ยงของคุณครูแล้วเด็กๆนับกันได้กี่ชนิดคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเรื่องสัตว์เลี้ยงของคุณครูไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย